มาแล้วจ้า
เบ แกไปแกล้งน้องมันทำไมวะ
เฮ้ย ฉันก็แค่อยากทดสอบว่าไอ้บิวเนี่ยมันยังโง่อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าแค่นั้นเองพี่
บิวเป็นไรหรือเปล่า
โอ๊ย ไม่เป็นไรจ้ะพี่ฉันโอเค เออพี่จ๊ะฉันเอาแตงโมมาฝากพี่ด้วยนะจ๊ะฉันปลูกเองกับมือเลยอะ
แตงโมเหรอ นี่คิดได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> มาหาพี่หาน้องเอาแตงโมมาฝากแตงโมถูกๆแบบนี้เนี่ยนะฉันไปซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อกินเองก็ได้วะ
เบน้องเขาอุตส่าห์ปลูกเอง แกพูดอย่างนี้ก็เสียน้ำใจน้องสิ
ก็ช่างมันดิพี่พี่อยากรับพี่ก็รับไป แตงโมถูกๆเงี้ยฉันไม่สนหรอก
บิว ว่าแต่นัดพี่ๆมาวันนี้มีธุระอะไรเปล่า
อ๋อมีจ้ะ คือฉันกำลังจะแต่งงานนะจ๊ะเลยอยากให้พี่ๆช่วยใส่ซองให้ฉันแล้วก็ไปร่วมงานแต่งฉันนะจ๊ะ
อ๋อ ฉันว่าแล้ว ที่แกมาหาฉันวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าแกเห็นว่าฉันมีตังค์ใช่ไหม ก็เลยหวังให้ฉันเนี่ยเอาเงินใส่ซองให้แกเยอะๆใช่ไหม
เบ น้องเราจะแต่งงานนะเว้ยทำไมพูดอย่างนั้นวะ
ก็เรื่องของมันดิพี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนระดับนักธุรกิจอย่างฉันเนี่ยนะ ฉันไม่ลดตัวลงไปงานแต่งคนระดับเดียวกับพวกแกหรอก
คนระดับอย่างพวกฉันหมายความว่ายังไงจ๊ะ
ถ้าฉันพูดเนี่ยแล้วแกจะรับได้เหรอฉันเห็นเธอเดินเข้ามาเนี่ย ฉันก็รู้แล้ว ว่าชีวิตแกเป็นยังไงคบคนแบบไหนถ้าชีวิตแกดีเนี่ยนะ แกไม่มาหาพวกฉันขอให้เอาเงินใส่ซองหรอก
พี่เบฉันก็แค่เห็นว่าเราเป็นพี่น้องกันน่ะถ้าฉันไม่เชิญพี่น้องตัวเองอ่ะจะให้ฉันเชิญใคร
แต่ฉันไม่ใช่พี่น้องแกเว้ย ส่วนเงินเนี่ย เอาไปให้หมดเลย แล้วต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องติดต่อฉันมาอีกแล้วนะ
พี่เบ
แล้วก็ไม่ต้องเที่ยวไปบอกใครต่อใครเขาด้วยนะว่าแกเป็นน้องฉัน เพราะฉันอับอายว่ะ เดี๋ยวคนเนี่ยเขาจะนินทาว่านักธุรกิจอย่างฉันเนี่ย มีน้องสาวเป็นแค่ คนปลูกแตงโม
บิว
<laughs>
เบ แกพูดกับน้องแรงไปหรือเปล่า
ก็ฉันพูดความจริงนี่พี่ เอางี้ดีกว่า พี่อย่ามาสอนฉันเลย พี่หาเงินให้ได้มากกว่าฉันก่อนแล้วพี่ค่อยมาสอนเข้าใจไหม
ฮัลโหลค่ะ ยกเลิกได้เลยนะคะ ฉันมั่นใจค่ะ พี่รู้จ๊ะฉันต้องกลับแล้วนะจ๊ะพอดีมีธุระต้องไปทำต่อ
อะไรกัน โดนว่าแค่นี้ถึงกับรับไม่ได้เลยเหรอ จะหนีกลับบ้านเลยใช่ไหม อย่าลืมเอาแตงโมกลับไปด้วยนะเว้ย ฮัลโหลครับคุณตาว เอออะไรนะครับ ยกเลิกสัญญาเลยเหรอครับ ผมผมว่าเราคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาเลยดีกว่าครับ หลบไปดิ
ไอ้เบ ไอ้นี่ อยู่ๆก็ไปไม่ลาสักคำ
พี่ก็น่าจะรู้ดีนี่พี่เบย์เขาไม่เคยเห็นหัวพวกเราตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
บิว ส่วนงานแต่งเราอะ พี่ไปแน่นอนนะ แล้วก็แต่ว่าเรื่องซองเนี่ยนะ พี่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะแต่ยังไงพี่ก็จะช่วยเต็มที่
ขอบคุณนะคะพี่รุธ อย่าลืมกินแตงโมด้วยนะฉันอุตส่าห์เอามาให้อ่ะ ฉันต้องไปแล้วนะพี่ สวัสดีค่ะ
ไปกันหมดเลย กับข้าวเต็มโต๊ะไม่มีใครกินสักคำ กินแตงโมดีกว่า เฮ้ย เงิน ดิบิวมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันไปเอาเงินมาจากไหน
คุณตา คุณตาครับหมายความว่าไงทำไมคุณตาถึงยกเลิกสัญญา
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมไม่สามารถเซ็นสัญญากับคุณได้จริงๆ
ทำไมครับผมไม่เข้าใจอ่ะ
คือหุ้นส่วนผมไม่เห็นด้วยนะครับ
แบบนี้ผมก็แย่ดิผมเพิ่งสต็อกสินค้าเพิ่มจากเดิมตั้งห้าเท่านะเพราะคิดว่าจะมีเงินมาลงทุนเพิ่มเติมอ่ะ
อันนั้นผมก็ช่วยคุณไม่ได้นะครับเรายังไม่ได้เซ็นสัญญากันแล้วคุณก็บุ่มบามไปเองคุณก็ต้องรับผิดชอบเองครับ
คุณคุณตามครับคุณทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ถึงแม้เราจะเป็น partner ธุรกิจกันไม่ได้ แต่มิตรภาพระหว่างเราก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับอ๋อไหนๆคุณก็มาแล้ว นี่ครับ ผมขอเชิญคุณไปงานแต่งผมนะครับถ้าคุณว่าง
คือฉันกำลังจะแต่งงานนะจ๊ะ เลยอยากให้พี่ๆช่วยใส่ซองให้ฉันแล้วก็ไปร่วมงานแต่งฉันนะจ๊ะ
เออ นี่นี่มันบิวนี่ หมายความว่าไงครับ
ใช่ครับ บิวน้องสาวของคุณเป็นหุ้นส่วนธุรกิจผมและยังเป็นเจ้าสาวผมด้วยครับ
เอาอะไรนะ
อะไรนะคะ พี่ชายฉันติดต่อมาเซ็นสัญญาธุรกิจกับบริษัทคุณอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่พอผมเห็นนามสกุล แล้วก็ผมจำได้ว่าคุณเคยบอกผม ว่ามีพี่ชายคนโตทำธุรกิจนำเข้าอะไหล่รถยนต์ อืม ผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นพี่ชายคุณเนี่ยแหละครับ
เออ แล้วคุณได้บอกเขาไปหรือเปล่าคะว่าคุณเป็นแฟนฉันอะ
ไม่ได้บอกนะครับ คือผมไม่อยากบอกเรื่องส่วนตัวตอนคุยธุรกิจน่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ ถ้างั้น คุณอย่าเพิ่งเซ็นสัญญานะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เออฉันอยากทดสอบอะไรบางอย่างก่อนนะคะ
ทดสอบเหรอ คุณจะทดสอบอะไรล่ะครับ พี่ชายคุณเองนะ
ก็เพราะว่าพี่ชายฉันคนเนี้ยไม่เคยเห็นหัวพี่น้องคนอื่นนะสิคะ พอเขาได้ดิบได้ดีอ่ะเขาก็เอาแต่ตัวเองไม่เอาคนอื่นเลย
อืม อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเรื่องเซ็นสัญญาเนี่ย ผมให้เป็นคุณตัดสินใจเลยแล้วกันนะ ยังไงคุณก็เป็นหุ้นส่วนของผมอยู่แล้วนี่
อืมค่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะไอ้บิวเนี่ยนะ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ บางทีการที่คุณไม่รู้เรื่องของบิลเลยเนี่ย อาจเป็นเพราะว่า คุณไม่ได้ใส่ใจพี่น้องของตัวเองมากพอก็ได้นะครับ หรือไม่บางทีคุณก็อาจจะดูถูกคนอื่นมากเกินไป ดูถูกได้แม้กระทั่งพี่น้องของตัวเอง งั้นผมว่ามันก็สมควรแล้วล่ะครับ ที่ คุณจะไม่ได้เซ็นสัญญากับธุรกิจของผม อ๋อ ถ้าคุณว่างก็เชิญไปงานแต่งผมด้วยนะครับ
อะไรวะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะคะ
เชิญครับ ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญด้านในค่ะ
เชิญด้านในเลยครับ
บิล
อ้าว พี่รุธ เอ่อ งานแต่งน้องทั้งทีอ่ะทำไมไม่ตัดชุดใหม่อ่ะพี่
เฮ้ยไม่เอาอ่ะมันแพง
แพงอะไรกัน ฉันให้เงินพี่ไปตั้งเยอะนะ เอาไปใช้บ้าง
ไม่ดีกว่าพี่ว่าจะเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็พอ แต่ยังไงก็ขอบใจเรามากนะ น้องพี่
ฉันตั้งหากอะที่ต้องเป็นคนขอบคุณพี่อะพี่เป็นพี่ชายที่แสนดีของฉันมาเสมอ เงินแค่นั้นอะฉันว่ามันยังน้อยไปอะพี่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณรุต
ครับคุณตาว ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ ไม่นึกว่าน้องสาวผมเนี่ย จะได้แต่งงานกับ ซี อี โอ ชื่อดังอย่างคุณตาวนะ แหม นี่ถ้าเจ้าบิวเนี่ยไม่โทรมาหาเล่าความจริงให้ผมฟังเนี่ย ผมคงคิดว่าน้องสาวของผมเนี่ยคงปลูกแตงโมอยู่ในสวนแล้วล่ะ
<laughs> คุณไปหลอกพี่คุณเนี่ย
เฮ้ยเบ ไหนว่าจะไม่มางานแต่งบิวไง
บิว ฉันขอโทษด้วยนะเว้ยที่ฉันพูดไม่ดีกับแก
ถ้าพี่รู้สึกผิดจริงๆอ่ะ ฉันก็ยกโทษให้ ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันดีละฉันไม่อยากบาดหมางกับใคร
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ
ไป
เชิญครับ
ครับคุณเต่า
เดี๋ยวก่อนบิว คือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะแกช่วยบอกเจ้าบ่าวแกหน่อยได้ไหมให้เขาอะเซ็นสัญญาให้กับบริษัทของฉันหน่อยดิ
พี่เบ ฉันก็คิดว่าที่พี่มางานแต่งฉันอะเพราะว่าพี่คิดได้แล้วแต่พี่มาเพราะเรื่องนี้เองเหรอ
โหบิว เราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรอ เป็นพี่น้องกันเขาต้องช่วยกันดิ
ไม่ จนถึงขนาดนี้พี่ยังไม่เลิกเห็นแก่ตัวอีกเหรอฝันไปเถอะ แล้วฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะ ว่าคนที่ตัดสินใจเรื่องเซ็นสัญญาคือฉันไม่ใช่พี่ตาว แต่พี่ก็ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้ว ว่าฉันเนี่ยตัดสินใจไม่ผิด
บิว
หยุด แล้วพี่ก็ไม่ต้องเข้ามางานแต่งฉันด้วยนะ ฉันไม่ต้อนรับคนอย่างพี่
บิวเดี๋ยวก่อนดิบิว ไงดีวะเนี่ย